ในชีวิตของคนเรามีความเสี่ยงที่ไม่สามารถแบกรับปัญหาได้ เช่น การเงิน การงาน ความรัก สุขภาพ ปรึกษาเรื่องดวงชะตากับผม อาจารย์ภูมิการันตี หมอดูคิวทอง แม่นยำ ชัดเจน มีผลงานในระดับมืออาชีพ ติดตามรับชมรับฟังเกี่ยวกับเรื่องของดวงชะตาได้ สวัสดีครับ <coughs> พบกับผมอาจารย์ภูมิการันตีเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้ก็จะมาวิเคราะห์กันในเรื่องของดวงชะตา ในรายการถอดรหัสดวงชะตาของคนที่เกิดในลัคนาราศีตุลนะครับ หรือเกิดช่วงระหว่าง สิบหก ตุลาถึง สิบห้า พฤศจิกายน หากใครเกิดช่วงนี้ถือว่าอยู่ในลัคนาราศีตุลนะครับ แต่ถ้าคุณรู้ในเรื่องของเวลาเกิดหรือรู้ในเรื่องของเวลาตกฟากหลังจากนำมาผูกดวงทำนายแล้วอาจจะไม่ใช่ลัคนาราศีตุลอย่างที่คุณเข้าใจ อาจจะเป็นลัคนาราศีอื่นๆก็ได้ ฉะนั้นหากคุณรู้ในจุดที่เรียกว่าลัคนาราศีเกิด คุณก็จะได้รู้ว่าต้นทุนในดวงชะตาของคุณมีข้อดีข้อเสีย หรือมีจุดแข็งจุดอ่อนในเรื่องของอะไรบ้าง หากคุณรู้คุณก็จะได้วางแผนในการดำเนินชีวิตของคุณได้อย่างถูกต้อง ไม่ผิดพลาดเหมือนในอดีตที่ผ่านมา ฉะนั้นเราทำความเข้าใจในเบื้องต้นนี้ก่อนนะครับฉะนั้นคลิปนี้เรามาดูว่าชาวลัคนาราศีตุลในเดือนสิงหาคมนี้จะมีเหตุการณ์สำคัญใดๆเกิดขึ้นบ้าง ไปติดตามรับชมรับฟังในรายละเอียดกันเลยครับ สำหรับชาวลัคนาราศีตุลนะครับ ดาวประจำตัวของคุณก็คือดาวศุกร์นั่นเองนะครับ แต่ดาวศุกร์ในเดือนสิงหาคมนี้โคจรไปตกในเรื่องของงาน นั่นก็แปลความหมายว่าคุณมีเรื่องที่จะต้องเกี่ยวพันกับเรื่องของการงาน ไม่ว่าคุณจะทำงานประจำ ทำงานกินเงินเดือน หรือทำงานอิสระนะครับ งานของคุณตอนนี้ก็ถือว่าต้องโฟกัสหรือว่าต้องอยู่กับมัน แทบจะเกือบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับตัวของคุณนะครับการที่คุณได้ไปโฟกัสในเรื่องของการงานอาจจะเป็นธุรกิจใหม่ๆหรือเป็นอาชีพใหม่หรือเอ่อมีความตั้งอกตั้งใจในการที่จะทำให้ได้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของยอดขายเป้าหมาย target ต่างๆที่จะทำให้สำเร็จรุ่ล่วงไปมั่นใจว่าในเดือนตุลาสิงหาคมนี้ ชาวลัคนาราศีตุลจะมีโอกาสที่จะเกี่ยวพันกับเรื่องนี้ค่อนข้างมากเลยทีเดียวและที่สำคัญก็เป็นผลดีต่อตัวของคุณเองด้วยนะครับเพราะในช่วงครึ่งเดือนแรกของเดือนสิงหาคมนี้ยังมีดาวอาทิตย์ร่วมกับดาวศุกร์ในเรือนการงานก็แปลความหมายว่าจะมีงานที่ก่อให้เกิดความสำเร็จหรือทำให้ถึงเป้าหมายอย่างที่คุณคิดหรือคุณตั้งใจหวังเอาไว้เนี่ยโอกาสที่คุณจะทำให้มันเกิดผลลัพธ์ได้มีโอกาสเป็นไปได้สูงและที่สำคัญดาวศุกร์ของคุณก็ได้ตำแหน่งราชาโชคด้วยดาวอาทิตย์ดาวเจ้าเรือนโลกภาคไปตกในเรือนการงานก็ได้ตำแหน่งเป็นมหาจักรด้วยฉะนั้นน่าจะมีเรื่องดีๆที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการงานอย่างแน่นอนนะครับเรามาดูเรื่องของการเงินดูบ้างในเมื่อการงานดีแล้วการเงินโอเคไหมถึงแม้ว่าการเงินจะตกในเรือนมรณะได้ตำแหน่งประและก็ได้ตำแหน่งราชาโชคแต่ก็ยังถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ชะตาที่คุณเอื้อมถึงก็แปลความหมายว่าการเงินของคุณยังสามารถที่จะหมุนได้ยังหาได้นะครับยังไม่ได้ติดขัดหรือต้องเอ่อไปกู้หนี้ยืมสินแต่ประการใดแต่หากได้เงินได้ทรัพย์มาแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าจะเก็บรักษาเอาไว้ได้นะครับมันต้องมีเหตุหรือมีเรื่องที่ทำให้มีเรื่องจะต้องจ่ายจะต้องเสียไปกับเรื่องของการเงินก็โดยเฉพาะในเรื่องของการทำธุรกิจก็ได้หมายความว่าเราอาจจะต้องลงทุนหรือขยับขยายธุรกิจเพิ่มเติมหรือมีธุรกิจใหม่ๆที่เราจะต้องลงทุนเพิ่มนะครับนั่นแปลความหมายว่าเงินมันก็ยังอยู่ในระบบอยู่ยังอยู่ใน วิถีชีวิตในการทำงานอยู่ในการทำธุรกิจอยู่ก็ไม่ได้แปลว่าเรื่องราวต่างๆที่การเงินจะต้องเสียไปจะเสียไปให้กับเรื่องไม่เป็นเรื่องนะครับยังอยู่ในคันลองอยู่ยังอยู่ในวงจรธุรกิจหรืออาชีพของเราอยู่แสดงว่ามันก็ยังเป็นเรื่องที่ดีนะครับการเงินของคุณก็ยังหมุนได้ยังหาได้นะครับอย่างน้อยก็ยังไม่ได้ติดขัดจนถึงขั้นต้องกู้หนี้ยืมสิน นอกระบบในระบบนะครับก็ยังถือว่ายังอยู่ในมิติที่พอจะหาเงินหรือพอที่จะหมุนเงินได้อย่างคล่องตัวนะครับเรามาดูในเรื่องของความรักกันบ้างนะครับตำแหน่งดาวความรักของคุณก็คือดาวอังคารแต่ดาวอังคารตอนนี้ตกเรือนมรณะถ้าคน ที่มีครอบครัวมีคู่อยู่แล้วเนี่ยไอการที่ดาวตกเรือนมรณะก็แปลว่าความคิดความอ่านมันจะไม่ค่อยตรงกันสักเท่าไหร่นะครับหรือไม่ก็แฟนคุณหรือคู่ชีวิตของคุณเนี่ยอาจจะอยู่ห่างเหินหรือห่างไกลกันก็ได้นะครับแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าการอยู่ห่างเหินห่างไกลกันแล้วจะเกิดปัญหาที่จะทำให้ก็ต้องเลิกกันหรือแยกทางกันหรือหย่าร้างกันมันยังไม่ได้ถึงเหตุการณ์ตรงนั้นเพราะว่าดาวความรักยังอยู่ในเกณฑ์ชะตาหรือในลัคนาราศีตุลของคุณที่เอื้อมถึงฉะนั้นปัญหาเรื่องของการกระทบกระทั่งกันเล็กๆน้อยๆอาจจะเกิดขึ้นแต่ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นเรื่องรุนแรงแต่อย่างใดนะครับส่วนในเรือนการเอ่อเรือนความรักของคุณยังมีดาวพระราหูโคจรเข้ามา เอ่อเล็งลัคนาของคุณซึ่งราหูตัวนี้มันตีโจทย์ตีความหมายว่าถ้าคุณมีคู่มีแฟนก็จะเกิดความวุ่นวายกับเรื่องของความคิดเช่นความขัดแย้งไม่ค่อยตรงกันทัศนคติที่แตกต่างกันอาจจะเกิดปัญหาขึ้นได้เพราะราหูตัวนี้โคจรย้ายเข้ามาเมื่อประมาณปลายเดือนมีนาคมและยังอยู่เล็งลัคนาราศีตุลของคุณไปจนถึงเดือนตุลาคมปีหน้าเป็นระยะเวลาประมาณหนึ่งปีครึ่งนั่นก็แปลความหมายว่าอาจจะมีเรื่องกวนจิตกวนใจหรือแค่ความคิดความอ่านไม่ตรงกันถ้าคุณยังสามารถประคับประคองความรักความสัมพันธ์ไปได้ก็จะไม่เกิดปัญหาแต่อย่างใดแต่ระยะเวลาที่ยังมีอยู่ก็เหลืออีกประมาณปีเศษๆยังไงก็ต้องพยายามประคับประคองความสัมพันธ์ของคุณและครอบครัวของคุณให้ได้จนถึงเดือนตุลาคมปีหน้าหลังจากพ้นช่วงนั้นไปแล้วปัญหาเรื่องของความรักก็น่าจะไม่มีอะไรเกิดขึ้นแต่ในปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้แปลว่าจะต้องเกิดเรื่องรุนแรงหรือหนักหนาสาหัสนะก็อาจจะเป็นเรื่องกระทบกระทั่งกันเล็กๆน้อยๆหรือแค่ความคิดความอ่านไม่ตรงกันถ้าต่างคนต่างทำหน้าที่ต่างคนต่างมี เหตุผลเพียงพอก็ยังสามารถที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ตรงนี้ไปได้อย่างแน่นอนนะครับแต่ถ้าคุณเป็นคนโสดนะครับผมมั่นใจว่าโอกาสที่คุณจะได้เจอหรือเจอแล้วเนี่ยมันมีโอกาสเป็นไปได้เพราะว่าตำแหน่งของดาวราหูเล็งลัคนาคนที่ไม่มีแฟนหรือคนที่ไม่มีคู่ก็จะมีโอกาสที่จะได้เจอแฟนจะได้เจอคนถูกใจหรือได้ พัฒนาความสัมพันธ์ได้เปิดใจซึ่งกันและกันได้คบหากันเชื่อว่ามีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้เหมือนกันเพราะราหูตัวนี้ย่อมส่งผลถึงความต้องการและความรู้สึกอยากจะมีคู่อยากจะมีแฟนนะครับและเชื่อเหลือเกินว่าในเดือนนี้ถ้าคุณยังไม่มีแฟนเดือนนี้โอกาสที่จะได้เจอเจอเชื่อว่ามีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับจะเจอในสถานที่ต่างๆหรืออาจจะมีคนแนะนำหรือจะมีพ่อสื่อแม่สื่อที่อยากจะให้เราสองคนนะครับได้รู้จักกันได้คบค้ากันเพราะว่าดูความเหมาะสมแล้วน่าจะไปด้วยกันได้ดีก็มีโอกาสที่จะได้พบปะเจอเจอฉะนั้นทั้งคนโสดและคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วเรื่องของความรักไม่น่าจะเกิดประเด็นปัญหาใหญ่นะครับก็ ค่อยๆพัฒนาความสัมพันธ์กันไปค่อยๆประคับประคองความรักกันไปก็จะสามารถฝ่าฟันปัญหาและวิกฤตในช่วงระยะเวลานี้ไปได้อย่างแน่นอนนะครับส่วนในเรื่องของโชคลาภพอจะมีไหมตำแหน่งของดาวโชคลาภคือตำแหน่งของดาวอาทิตย์นะครับซึ่งตำแหน่งของดาวเจ้าเรือน คือดาวโชคลาภคืออาทิตย์เนี่ยตอนนี้โคจรไปตกในเรื่องของงานซึ่งก็แปลความหมายว่าถ้าจะมีโชคมีลาภก็อาจจะหมายถึงมาจากเรื่องงานเป็นสิ่งสำคัญเลยประมาณ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าหมายถึงการเสี่ยงโชคก็พอจะเป็นไปได้เพราะว่าในเรื่องของโชคลาภมีดาวพุธมาอาศัยร่วมอยู่ด้วยซึ่งดาวพุธตัวนี้ได้ตำแหน่งทั้งมหาจักรและก็ได้ตำแหน่งทั้งราชาโชคด้วยนั่นแปลความหมายว่า ถ้าคุณจะซื้อหวยหรือซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลในช่วงระยะเวลาเดือนนี้นะครับวันที่หนึ่ง ห <coughs> รือวันที่สิบหกสิงหามั่นใจว่าก็น่าจะมีโอกาสที่จะถูกหวยรวยเบอร์เหมือนกันก็ลองซื้อดูนะครับแต่อย่างที่ผมเคยบอกกับหลายๆท่านว่า โชคลาภไม่ได้หมายถึงการซื้อหวยหรือถูกรางวัลใหญ่ๆเท่านั้นแต่โชคลาภอาจจะหมายถึงได้เงินมาโดยเสน่หาได้เงินมาจากการลงทุนได้เงินมาจากที่ไกลหรือได้เงินมาจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับหรือได้เงินจากพินัยกรรมมรดกหรือที่ดินในกรณีแบบนี้ก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้เช่นกันฉะนั้นลองดูนะครับว่าในเดือนสิงหาคมนี้จะมีโชคลาภได้เงินได้ทองหรือได้ทรัพย์หรือสิ่งของที่มีมูลค่าก็มีโอกาสที่จะเกิดขึ้นได้ในเดือนสิงหาคมนี้ด้วยเช่นกันนะครับส่วนในเรื่องของเคราะห์ในเรื่องของโชคลาภสำหรับเอ่อเรื่องของอุบัติเหตุอันนี้ไม่น่าจะมีนะครับเรื่องของ สุขภาพก็ไม่น่าจะเกิดขึ้นเพราะว่าดาวประจำตัวของคุณ ส่งผลดีต่อตัวของคุณนะครับไม่เกิดเรื่องหรือเกิดปัญหาที่จะมาทำให้คุณต้อง ล้มป่วยหรือว่าจะต้องรักษาเนื้อรักษาตัวในช่วงนี้ยังไม่มีนะครับแต่ถ้าจะเป็นปัญหาในช่วงตอนนี้เท่าที่ผมดูมันมีอยู่สองเรื่องใหญ่ๆปัญหาของความคิดความอ่านระหว่างตัวคุณกับครอบครัวของคุณอาจจะไม่ตรงกันไม่ว่าจะเป็นญาติพี่น้องพ่อแม่หรือคนในเครือญาติทั้งหลายแหล่นะครับก็อาจจะมีความคิดความเห็นไม่ตรงกันอาจจะมีความขัดแย้งกันตรงนี้อันนี้ก็อาจจะมีโอกาสเป็นไปได้หรือมีความคิดความเห็นของคนรอบข้างไม่ค่อยลงรอยอาจจะเลิกคุยเลิกคบกันไปโกรธกันไปนะครับอันนี้เป็นไปได้นะครับหรือจะพึ่งพาอาศัยคนรอบข้างตอนนี้ก็ไม่ได้หมายความว่าคนรอบข้างจะ เป็นที่พึ่งให้กับเราได้ก็เหมือนว่าตัวใครตัวมันก็ต่างคนต่างอยู่ต่างคนต่างดำเนินชีวิตของตัวเองไปไม่ไม่ค่อยมีโอกาสและเวลาในการที่จะมาพบปะเจอเจอหรือมาสังสรรค์กันนะครับก็เพราะว่าดาวพฤหัสหรือดาวในดวงชะตาของคุณตกเรือนเสียเรือนอริก็เลยอาจจะเป็นเรื่องที่ไม่ดีสำหรับคนรอบข้างฉะนั้นอยู่นิ่งๆไว้ประคองตัวเองไปเดี๋ยวมันก็จะเกิดผลดีต่อตัวของคุณอย่างแน่นอน ฉะนั้นคลิปนี้ก็ขอฝากเอาไว้เพียงเท่านี้นะครับ แต่ถ้าคุณอยากจะรู้เรื่องราวแบบเจาะลึก ก็สามารถที่จะโทรคุยกับผมได้ที่หมายเลขข้างล่างนี้นะครับ ชัดเจนละเอียดแม่นยำผลงานการันตีกว่า ยี่สิบ ปีนะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีมีความสุขและพบกันใหม่ในคลิปครั้งต่อไป สวัสดีครับ